และเพื่อนๆจับตาดูช็อตนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมา 3 2 1 ว้าวว้าวว้าวโอ้โห และเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบ
Milliza.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้น้องมิลลิจะพาเพื่อนๆมาชมโชว์โลมาภูเก็ตบอกได้เลยว่าเพื่อนๆต้องร้องโอ้โหแน่นอนมาถึงก็ไปวัดส่วนสูงและซื้อตั๋วกันก่อนเลยครับ
เย้วันนี้น้องมิลลิมาทำอะไรคะ
มาดู dolphin ทะเล
โอ้พร้อมไหมยัง
พอแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
เพื่อนๆจะมาซื้อหน้างานหรือซื้อตั๋วออนไลน์ก็ได้นะครับแต่ขอแอบกระซิบนะครับซื้อออนไลน์ราคาถูกกว่านะมาจ้ามาจ้าตามน้องมิลลิมาเลยเพื่อนๆเช็ครอบการแสดงดีๆนะครับแนะนำให้มาก่อนเวลาโชว์นะและอย่าลืมศึกษากฎระเบียบการเข้าชมโลมาด้วยนะครับนี่ระหว่างรอเราก็มาศึกษารูปร่างภายในของโลมากันก่อนเลยครับ
ไหนน้องมิลลิลองหาสมองของ dolphin ดูดิ สมองมันอยู่ไหนอ๋อตรงนี้เหรอคะแล้วหัวใจอยู่ไหนคะดูหัวใจ เฮ้ยโอ้โหหัวใจดวงโตมากเลย แล้วกระดูกสันหลังล่ะ กระดูกสันหลังรู้ไหม อ๋อจริงด้วยโอ้โหดูสิเพื่อนๆนี่ ตรงนั้นคืออะไร
ว้าวและที่นี่มีโชว์แมวน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆและในช่วงที่น้องมิลลี่มามีฝนเล็กน้อยนะครับช่วงเดือนตุลาคมครับแต่ไม่ต้องกังวลนะเพราะว่าที่นี่มีตัวอาคารกันฝนได้ดีทีเดียวครับไม่ต้องกลัวเปียกฝนเลยเอาแล้วครับเพื่อนๆถึงเวลาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้โหเดินขึ้นบันไดมาสูงเลยครับตื่นเต้นมากว้าวภายในกว้างมากๆอลังการมากๆเลยครับตั๋วที่เราจองนะครับก็จะมีหมายเลขที่นั่งให้เราด้วยนะครับเดินไปตามโซนที่เราจองไว้ได้เลยครับและเพื่อความสนุกใครที่อยากเปียกแนะนำให้จองโซนด้านล่างส่วนเราไม่อยากเปียกก็ขออยู่โซนด้านบนนะครับ
ตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหม
มาจ้ามาจ้ามาถึงก็โชว์แมวน้ำก่อนเลยอันนี้คือแค่น้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับแมวน้ำดุกดิกดุกดิกน่ารักเลย ขอเสียงหน่อยจ้า นี่แมวน้ำโบกมือกับเขาก็เป็นด้วย <laughs> และบอกได้เลยว่าเป็นบุญตามากๆเลยครับเพื่อนๆที่เราได้เห็นแมวน้ำขี่หลังปลาโลมาดูสิครับเพื่อนๆและโชว์สุดอลังการของเราได้เริ่มขึ้นแล้ว นี่แน่เปียกไปเลยใครที่อยู่โซนด้านล่างนะครับรับรองเปียกแน่นอน
ฮ่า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 
ดูสิครับเพื่อนๆโอ้โห น้องมิลลิบอกว่าสูงอีกสูงอีกกระโดดสูงสูง เป็นไงเป็นไงกระโดดได้สูงถูกใจวัยรุ่นไหมและที่เรานำเสนอในวันนี้นะครับเป็นแค่บางส่วนของโชว์เท่านั้นนะยังมีโชว์พิเศษพิเศษอีกเพียบเลยนะครับ และเหตุการณ์ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นทุกท่านโปรดอยู่ในความสงบ โอ้ my god เพื่อนๆโลมาร้องเพลงได้ด้วยครับเป็นครั้งแรกที่เราได้ฟังเสียงโลมาร้องเพลงครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับนี่แน่ ช่ำๆไปเลยบอกได้เลยว่ามาที่นี่คุ้มค่ามากๆเลยครับสนุกมันสุดๆและมีผู้โชคดีที่ได้ภาพวาดฝีมือโลมาด้วยนะ และเพื่อนๆจับตาดูช็อตนี้ให้ดีนะครับเดี๋ยวจะมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมา 3 2 1 ว้าวว้าวว้าวโอ้โหนั่นคือ Dolphin Man ครับเพื่อนๆ โอ้โหโคตรเท่ ว้าว Dolphin Woman ก็มา สนุกสุดๆไปเลยใช่ไหมครับเพื่อนๆบอกได้เลยว่าถ้ามาภูเก็ตเนี่ยต้องอย่าลืมมาชมโชว์โลมาภูเก็ตด้วยนะไหนๆก็มาแล้วน้องมิลลิขอถ่ายรูปร่วมกับโลมาสักหน่อยครับ ถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3ยิ้ม